สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับเก้าศาสตรา เป็นเรื่องเล่าของเผ่ายักษ์ เผ่ามนุษย์ แล้วก็เผ่าวานร ซึ่งพวกเขานั้นต้องตีตีกันนะครับ ก็คือเผ่ายักษ์นั้นเรืองอำนาจแล้วบุกยึดเผ่าวานรแล้วก็เผ่ามนุษย์ ส่วนตอนที่บุกยึดเผ่ามนุษย์นั้นพันซึ่งเป็นนักรบของเผ่ามนุษย์ใช่ไหมครับ เขาได้ เอาอาวุธของเผ่ามนุษย์นั่นคือเก้าศาสตราออกมา ออกมาแล้วเขาหนีไปยังหมู่บ้านค้อนค้อนเหล็ก แล้วก็ได้เจอกับพ่อแม่ของพระเอก แล้วพ่อแม่ของแล้วระหว่างนั้นคือลุงพันธ์อ่ะโดน เก้าอ่าโดนในอ่าพันธมินตามล่า แล้วพ่อแม่ของพระเอกนั้นก็ได้ช่วยลุงพันธ์เอาไว้ แล้วพ่อแม่พระเอกก็ฝากลุง ฝากพระเอกไว้กับลุงพันธ์ จากนั้น ลุงพันธ์ก็ได้หนีออกไป เมื่อลุงพันธ์ได้หนีออกไปนั้น อ่าเขาก็ได้ถูกพันธมินตามล่าอยู่ แล้วเขาได้สู้กับพันธมินบนหน้าผานะครับ แล้วก็ ทำให้เขาได้ตกตกลงไปใน เหว แล้วก็ลงไปในลำธารเลยนะครับ แล้วเขา รู้รู้สึกตัวอีกทีก็คือเขาไปอยู่ที่หมู่หมู่เกาะนกนางแอ่น และได้เจอกับลุงยักษ์ลุงยักษ์ที่แข่งอ่าเก่งศิลปะและแม่มวยไทยนะครับ แต่ว่าระหว่างนั้นก็คือตอนที่เราสู้กับพันธมิตรตอนที่ตกจากหน้าผา เขาก็กลายเป็นคนพิการ แล้วเขาก็ได้พระเอกแล้วพระเอกก็ต้องอยู่ในหมู่เกาะนกนางแอ่นเขาก็ฝึกมวยไทยกับลุงยักษ์ ผ่านมาเวลาหลายเดือนหลายปีจนเขาได้โตเป็นหนุ่ม แล้วเขาต้องฝึกซ้อมทุกวันใช่ไหมครับ แล้วเขาก็ สงสัยว่าทำไมเขาต้องฝึกหนักถึงขนาดนี้ แล้วพอเมื่อถึงเวลา เมื่อถึงเวลาวันนั้นคืนนึงใช่ไหมเขาฝันถึงอ่าพ่อแม่ของเขา แล้วลุงพันธุ์ก็ มาเล่าให้เขาฟังว่าเมื่อก่อนอ่ะลุงพันธุ์อ่ะเป็นคนที่อยู่ในอาณาจักรอ่า ของมนุษย์ใช่ไหมครับ แล้ว ยักษ์ได้มาบุกยึดเผ่ามนุษย์เขาเลยหนีแล้วแล้วไปที่หมู่ ไปที่เกาะค้อนเหล็กแล้วได้เจอกับพ่อแม่ของเขาแล้วพ่อแม่ของเขาก็ได้ปกป้องชีวิตลุงพันธุ์แล้วก็ให้เขาหนีมา ครับแล้วเขาเลยต้องมีหนึ่งอย่างก็คือเขาต้องเอาอาวุธเก้าศาสตราชิ้นนั้นอ่ะกลับไปคืนให้กับ พระพระราชทายาทเพื่อที่จะได้กอบกู้ของเมืองมนุษย์ แล้วจากนั้นพระเอกก็มีไฟฮึดแล้ววันแล้ววันหนึ่งอ่าเป็นเพื่อนของลุงพันธุ์ได้ส่งจดส่งจดหมายมาหาลุงพันธุ์ ว่าเขาต้องไปพวกเขาจะรวมตัวกันเพื่อไปยึดมนุษย์คืนลุงพันธุ์ก็เลยออกไปรับเพื่อนเขามาที่หมู่เกาะนกนางแอ่นแต่ว่าลุงพันธุ์ซึ่งไม่รู้ว่าเพื่อนของเขาคนนั้นน่ะได้ไปอยู่กับเผ่ายักษ์แล้วแล้วเขาถูกเผ่าเผ่ายักษ์หลอกอืมแล้วก็เผ่ายักษ์ก็เลยขึ้นมาที่หมู่เกาะนกนางแอ่น ก็ได้ต่อสู้กันลุงพันธุ์กับลุงที่สอนมวยไทยของพระเอกนั้นก็ได้บอกให้พระเอกนั้น เอากษัตราแล้วหนีไปพวกเขาก็ได้สู้กันจนตาย จากนั้นพระเอกก็หนีไปแล้วก็ไปที่เมืองเพื่อตามหาเมืองของเผ่ามนุษย์ที่ถูกยักษ์ยึดแต่ชาวบ้านก็ไม่มีใครบอกและครั้งหนึ่งเขาก็ได้ไปเจอ เขาเดินอยู่ดีๆแล้วเขาเจอกับลิงตัวหนึ่งซึ่งเป็นราชาของเผ่าวานรเขาก็ได้มาขโมยเก้าศาตราของพระเอกและพระเอกก็เลยตามล่าแล้วอยู่ๆลิงตัวนั้นก็โดนยักษ์ยักษ์ยักษ์สีแดงตัวหนึ่งจับจับตัวไปแล้วพระเอกก็เลย ตาม ตามล่าแล้วยักษ์ตัวนั้นก็พาลิงตัวนั้นขึ้นเรือพระเอกก็ขึ้นเรือไปตาม จากนั้นเขาเจอยักษ์กับลิงตัวนั้นพระเอกก็เลยเข้าไปต่อยกับลิงตัวนั้นใช่ไหมครับแล้วก็ เอาแล้วเอาไปเอามาเขาลิงกับยักษ์ตัวนั้นเขาก็ช่วยกันแล้วเขาก็บอกว่าเป็นเพื่อนกันแล้วสุดท้ายเขาก็คุยกันหลังจากคุยกันเสร็จ พระเอกก็ไปเจอกับนางเอก นางเอกก็เลยอยู่ในอยู่ในกรงนะครับแล้วก็ ยักษ์ก็ได้รู้ตัวว่าพระเอกแล้วก็ยักษ์แล้วก็ลิงขึ้นแอบขึ้นเรือมา ยักษ์ก็เลยไล่ จากนั้น ก็ได้สู้กับยักษ์นั่น ได้สู้กับเผ่ายักษ์บนบนเรือเหาะเลยนะครับแล้วก็ นางเอกก็ได้ มีนางเอกเรียกว่ามีวิชาเฉพาะตัวนะครับก็เขาก็เลยสามารถแกะกรงเหล็กแล้วก็เดินออกมาและนางเอกก็ได้ ทำเสียงเป่าเป่าขลุ่ยนั่นแหละครับก็คือเรียกนกอินทรีของเขาเพราะซึ่งนางเอกเป็นโจรสลัดแล้วเรือเหาะโจรสลัดของเขาก็ได้มาช่วยนางเอกเอาไว้จากนั้น ยักษ์เมื่อสู้ไม่ได้แต่ว่าเขาในบนเรือเขามียักษ์ตัวหนึ่งที่ใหญ่มากๆก็คือ เป็นยักษ์แต่ว่าเขาเป็นยักษ์ที่แบบคุมคุมควบคุมสติไม่ค่อยได้นะครับก็เลยเขาก็เลยไม่ได้ปล่อยออกมาเขาเมื่อจนตัวเขาเลยปล่อยยักษ์แล้วพระเอกนางเอกก็ได้สู้กัน สู้กับยักษ์ตัวนั้นนะครับหลังจากนั้นพระเอกก็ได้ชนะหนีขึ้นเรือเหาะ จาก แล้วก็ภาพก็แล้วก็เรื่องก็ตัดมาที่ ลุงที่เป็นเพื่อนของลุงพันธุ์คนนั้นนะฮะเขาบอกว่าเขาไม่สามารถเอาเก้าสัตราได้ อ่าราชายักษ์เทหยักษาเขาก็เลยสั่งให้พันธมิตรน่ะไปตามล่าพระเอกมาเขาพันธมิตรก็เลยไปที่เรือไปที่เรือเหาะของนางเอกที่เป็นโจรสลัดพวกเขาก็ได้ ตอนที่พวกเขาตอนที่พันธมิตรกำลังเดินไปนั้น เขาก็เลยบอกว่ายักษ์ยักษ์สีแดงตัวนั้นน่ะซึ่งเป็นน้องชายของเทหยักษาเขาก็เลยบอกว่าเก้าสัตรานั้นน่ะ มีทั้งหมดเก้าชิ้นก็คือมีหมัดเท้าเข่าศอกแล้วก็หัวใจนะครับต้องต้องเป็นคนที่มีคุณธรรมเมตตาจริยธรรมเท่านั้นถึงจะสามารถใช้ได้ซึ่งพระเอกนั้นก็สามารถใช้ได้หนึ่งส่วนแล้วนั่นก็คือหมัดกับเอ้ยสองส่วนนั่นคือหมัดกับศอก และจากนั้นเทหยักษาก็ได้ปรากฏตัวอ่า พันธมิตรก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาแล้วพวกเขาก็สู้กันจากนั้น พระเอกก็สู้กับเขาได้แบบเป็นระยะหนึ่งเลยก็สามารถใช้เกือบได้ทั้งหมดแต่ว่ายังขาดอีกหนึ่งชิ้นนั่นคือหัวใจและเขาก็ได้รู้ว่าพันธมิตรนั่นเองซึ่งเป็นคนที่ฆ่าพ่อแม่ของเขาพระเอกก็เลยคิดจะฆ่าเขาแต่ว่า เก้าศาสตรานั้นน่ะไม่สามารถเข้าได้เขาต้องใช้ศีลธรรมจิตใจจริยธรรมเขาเลยไม่สามารถฆ่าพันธมิตรได้เขาก็เลยปล่อยให้พันธมิตรมีชีวิตอยู่และจากนั้น เรือของนางเอกเมื่อต่อตอนที่ต่อสู้กับ เมื่อตอนที่ต่อสู้กับ พันธมินก็ได้ทำให้เรือของนางเอกนั้นเสียหายอย่างหนัก เขาก็เลยต้องซ่อมซ่อมแซมเรือ แล้วพันธมิตรก็บอกว่าเวลาของเจ้าเหลือแค่สามวัน เพราะว่าเขาจะจะประหารองค์รัชทายาทแล้ว พระเอกกับนางเอกก็เลยเดินไปแล้วพระเอกกับนางเอกก็เลยปรึกษากัน แต่พระเอกก็เคยเล่าว่าลุงของเขาซึ่งเป็นลุงพันที่เลี้ยงดูเขามาเคยหนีออกมาจากหมู่บ้านของเหล็กมันมีทางใต้ดินอยู่พระเอกก็เลยไปที่หมู่คอนกอเหล็กก็คือหมู่บ้านเกิดของพระเอกนั่นเองพระเอกไปถึงพระเอกก็กราบหมู่บ้านแล้วก็ได้เดินลงไปในทางลัดที่ลุงพันได้กล่าวไว้ ซึ่งเขาก็ไปถึงที่เมืองมนุษย์อยู่ และเขาก็ปลอมตัวเข้าไปในเมืองมนุษย์นั้น ซึ่งมีแต่เผ่ายักษ์เต็มไปหมด เขาได้ปลอมตัวเข้าไป แล้วจากนั้นอ่ะเขาได้เจอกับลุงที่เป็นเพื่อนลุงพันนั่นแหละครับ เขาก็กลัวเพื่อนลุงพันใช่ไหมเขาก็เลยก้มหน้า แล้วพอเขาเข้าไปถึงข้างในปุ๊บใช่ไหมครับ แล้วเพื่อนของลุงพันคนนั้นก็จำหน้าพระเอกได้พระเอกก็เลยซัดมันไปแก้แค้นให้ลุงพันได้แบบเต็มมัดเต็มเหนียวเลยนะครับ แล้วเขาก็เลย แล้วยักษ์พระเอกก็เลยไปช่วยอ่าองค์รัชทายาทได้ แต่อยู่ๆแม่มดคนหนึ่งของเทหยักษาก็ออกมาแล้วเขาก็เสกว่าทั้งหมดนั้นอ่ะคือแผนของเทหยักษาตั้งแต่เริ่มแรกอยู่แล้วว่า มนุษย์จริงๆอ่ะถูกขังในอีกที่หนึ่งและในนั้นอ่ะก็มีแต่เผ่ายักษ์ไปหมด แล้วพระเอกก็เลยโดนเทหยักษาซัดแล้วก็โดนจับ แล้วเขาก็เอาเก้าสัตตาเทหยักษาก็เอาเก้าสัตตานั้นไปไปเผาทิ้ง แล้วยักษ์สีแดงอ่ะซึ่งเป็นน้องของเทหยักษาคนคนนั้นอ่ะก็ได้มาเจรจากัน เพราะว่าที่เขายอมหักหลังพี่ชายตัวเองเพราะเป็นผู้หญิงเพราะเขาไปหลงรักมนุษย์ใช่ไหมแล้วก็จากนั้นพี่ชายของเขาก็คือเทหยักษาเขาให้ยักษ์สีแดงเลือกว่าจะเลือกพวกพระเอกเพื่อนหรือว่าจะเลือกคนรักเขาบอกไม่สามารถเลือกได้ จากนั้นพี่ชายของเขาก็ปาผู้หญิงแล้วก็ปาต่อด้วยหินไฟโดนผู้หญิงคนนั้นผู้หญิงคนนั้นก็เลยตาย เขาก็เลยบอกว่าจะตัดขาดกับพี่ชายตรงนั้นแล้วเขาก็สู้กันเขาก็สู้ไม่ได้เมื่อพระเอกเห็นว่ายักษ์สีแดงตัวนั้นอ่ะกำลังบาดเจ็บสาหัสพระเอกก็เลยไปหยิบจะเดินไปหยิบอ่ากาสาที่ถูกเผาไฟอยู่นั้น แต่ว่าเทหยักษาก็กำลังจะไปฆ่าพระเอกเหมือนกัน แล้วพันธมิตรก็ได้มาช่วยพระเอกพระเอกก็แล้วพันธมิตรก็สู้เทหยักษาไม่ได้พันธมิตรก็ตายพระเอกก็สู้กับเทหยักษาจนตัวเองเกือบจะตายเหมือนกัน และจากนั้นกาสาตาก็ได้ทำงานครบทั้งเก้าชิ้นก็ได้สู้กับเทหยักษาจนสามารถชนะเทหยักษาได้ เขาก็เลยนำเทหยักษานั้นไปจองจำไว้ แล้วพวกเขาก็เลยกอบกู้เมืองมนุษย์ขึ้นมา องค์รัชทายาทก็กลายมาเป็นจนทุกสิ่งทุกอย่างก็กลับมาสงบสุขเหมือนเดิม ชื่อของเรื่องนี้ชื่อว่าเก้าสัตตาครับ จบการนำเสนอครับ ขอบคุณครับ
หากเอ็งมีศรัทธาเพียงพอ บางทีศาสตราวุธอาจจะให้เอ็งหยิบยืมพลังก็เป็นได้ จงจำไว้ออส ปาฏิหาริย์ก่อเกิดจากศรัทธา
สุดท้ายศัตรูที่กล้าแข็งที่สุดก็คือใจของตน